การประเมินพัฒนาการของเด็กๆวันที่ สาม ไปติดตามกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูปูกับครูหนิงนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในสัปดาห์ของการประเมินพัฒนาการของเด็กๆนะคะ
วันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มประเมินพัฒนาการของวันนี้กันนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ เป็นการเล่นนิ้วมือนะคะ กับบทเพลงแจ็คกับจิวค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นแจ็คกับจิว วันหนึ่งแจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปตักน้ำกับแจ็ค โอ้ยแจ็คตกลงมา แล้วร้องบอกว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็ค ศีรษะเลยแตกเพราะตกมาดังปัง ค่ะเด็กๆ การประเมินพัฒนาการของเราอันแรกในวันนี้นะคะ เป็นการประเมินพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญานะคะ หรือเรียกว่า เอฟ เอ็ม นั่นเองค่ะ สำหรับเด็กเล็กอายุ สาม ปี หก เดือนเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ เป็นการประกอบชิ้นส่วนของรูปภาพที่ถูกถูกตัดออกเป็น สาม ชิ้นนะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่มีจิ๊กซอว์รูปภาพแบบนี้นะคะ สามารถเลือกรูปภาพที่อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นรูปการ์ตูน รูปภาพอะไรก็ได้นะคะ นำมาตัดเป็น สาม ชิ้นแบบนี้นะคะ อย่างแรก ให้เด็กดูภาพนะคะ ที่สมบูรณ์ ตรงหน้าเด็กนะคะ จากนั้นให้แยกชิ้นส่วนนะคะ ที่เราตัดออกมา ข้างนอกสลับกันไปมานะคะ แล้วให้ลองให้เด็กได้ต่อให้สมบูรณ์นะคะ ค่ะ ถ้าเด็กต่อแบบนี้ได้สมบูรณ์ถือว่าผ่านนะคะ แต่ถ้าเด็กยังทำไม่ได้นะคะ ให้ช่วยคละออกมาอีกครั้งแล้วก็ให้เด็กทำนะคะ สามครั้ง ถ้าเด็กผ่านหนึ่งในสามครั้ง ทำได้ถือว่าผ่านค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นการประเมินพัฒนาการทางด้านการเข้าใจภาษาหรือว่า อาร์ แอล นั่นเองค่ะ ในระดับเด็กเล็กอายุ สาม ปี หก เดือน เป็นต้นไปเช่นกันค่ะ เป็นการเลือกจัดกลุ่มวัตถุนะคะ ตามประเภทเสื้อผ้าได้นะคะ โดยผู้ปกครองสามารถ หานะคะ รูปภาพเสื้อผ้า อาหารและสัตว์ โดยอาจจะวาดหรือตัดตามหนังสือนิตยสารต่างๆก็ได้นะคะ ตามแผ่นพับต่างๆที่แจกก็ได้นะคะ แล้วนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ลองพูดคุยกับเด็กดูว่า แต่ละวัตถุแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะคะ มีอาหาร มีสัตว์ และก็เสื้อผ้าอย่างละ สามชิ้นนะคะ เสร็จแล้ว เรา คละรูปภาพนะคะ นำตัดภาพที่ผู้ปกครองตัดมานะคะ นำมาคละ เรียงกันนะคะ สลับกันทั้งเสื้อผ้าและอาหารนะคะ เป็นแถวสามแถวนะคะ แล้วลองให้เด็กๆหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาค่ะ ลองหยิบเสื้อผ้าให้คุณครูสิคะ ถ้าเด็กๆทำได้แบบนี้ถือว่าผ่านนะคะ ถ้าเด็กยังทำไม่ได้ ให้ผู้ปกครองลองอธิบายดูนะคะว่าเสื้อผ้าเป็นแบบไหน กางเกง เสื้อเป็นอะไรอย่างไรนะคะ ลักษณะของสิ่งของที่อยู่ตรงหน้านะคะ แล้วลองให้เด็กเลือกหนึ่งในถ้าเด็กเลือกถูกนะคะ หนึ่งในสามครั้งก็ถือว่า
ผ่าน
ผ่านค่ะ ผู้ปกครองสามารถสอนจากของจริงก็ได้นะคะ นำเสื้อผ้าไปรวมกับวัตถุประเภทอื่น โดยเริ่มจากให้เด็กเลือกวัตถุสองประเภท เช่น เสื้อผ้าและสัตว์ เมื่อเด็กเลือกได้ถูกต้อง แล้วจึงเพิ่มประเภทวัตถุเป็นสองและสามประเภทต่อไปค่ะ ค่ะเด็กๆ สำหรับการประเมินพัฒนาการเด็กด้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นการประเมินพัฒนาการด้านการใช้ภาษาค่ะ หรือเรียกว่า อี แอล นะคะ ระดับเด็กเล็กอายุ สาม ปี หก เดือนค่ะ ค่ะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะ ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ ที่ผ่านไปชั่วขณะ เช่น เมื่อตะกี้หนูไปทำอะไรมาคะ
หนูไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
ถ้าเด็กตอบได้แสดงว่าผ่านนะคะ ค่ะ หรือว่าเราสามารถถามถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาระยะเวลานานขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะ แต่ไม่เกิน สิบ นาทีบ่อยๆนะคะ จะเป็นการกระตุ้นให้เด็กตอบนะคะ ถ้าตอบคำถามไม่ได้ ให้ตอบนำหรือทำท่าทางประกอบและถามซ้ำๆนะคะ เพื่อเป็นการฝึกใช้ภาษาของเด็กนั่นเองค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะครูปูกับครูหนิงนะคะ ก็ขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอการประเมินพัฒนาการของเด็กนะคะ แล้วก็ส่งมาใต้คลิปวิดีโอของครูปูกับครูหนิงเลยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย